สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel นะคะทุกคนเย้ ก็วันนี้นะคะตุ๊กตาก็กลับมากับคลิป reaction อีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าครั้งวันนี้นะคะตุ๊กตาจะมาทำ reaction เป็น MV teaser เพลง โซโล่ เขาเรียกว่าอะไรน้องใช้คำว่า comeback นะคะ comeback แต่ว่าเป็นแบบบัมโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของน้อง BamBam นะทุกคน ซึ่งทาง Orbit นะคะก็ได้ปล่อยแบบ teaser รูปภาพ teaser แบบMV ออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีแบบ concept film ออกมานะคะทุกคนซึ่งแบบที่ปล่อยออกมาทุกอันอะคือดีทั้งหมดเลยไม่มีความรู้สึกแบบว่าเบื่อแล้วไม่อยากดูแล้วเลยอะทุกคนมันแบบ ปล่อยออกมาแต่ละครั้งคือตื่นเต้นทุกครั้งแบบดีมากแล้วเขาทำงานดีมากงานแบบ ทุกคนเข้าใจไหมทุกคนที่ได้ดูก็คงจะคิดแบบเดียวกันกับตุ๊กตานะว่าแบบงานที่เราได้เห็นที่เขาปล่อยออกมาคือมันดีมากจริงๆอะวันนี้ตุ๊กตาก็เลยจะมาทำ reaction MV teaser ทั้ง2ตัวของน้องแบมนะคะชื่อเพลงว่า riBBon นะคะตุ๊กตาอ่านถูกไหม riBBon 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 มันชื่อเพลงว่า riBBon นะคะทุกคนซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลง title ในบั้มครั้งนี้เนาะก็โอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์กันหลังดูเสร็จเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะไปดูกันเลย เอาใหม่ โอเคค่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่า MV Teaser riBBon ทั้ง2ตัวนี้จะเป็นยังไงนะทุกคนเนาะคือตุ๊กตาอดทนไม่ได้ดูมาเพราะว่าจะเก็บมาไว้แบบดูพร้อมกัน2ตัว ที่จริงอะคิดว่าแบบ teaser ตัวที่2อะ มันจะปล่อยออกมา4 ทุ่มคืนนี้แต่ว่าไม่ใช่เว้ยคือนางปล่อยออกมาตอน4 โมงเย็น ก็เลย โอเค ก็ ถือว่าแบบ เอามาดูพร้อมกันเลยตอนนี้เนาะทุกคน แอบกระซิบนิดนึงว่าเดี๋ยวคลิปหน้าตุ๊กตาจะทำ reaction เป็น teaser ของน้องขยอมด้วยนะทุกคนคลิปต่อกันเลยเพื่อนรักมดงูนะคะโอเคไปเถอะไปเลยดีกว่าพูดเยอะแล้ว Let's go โอเคเรามาเริ่มกันที่ teaser ตัวแรกเลยนะคะ riBBon Let's go น้องแบบน่ารักมากจริงๆ เนี่ยทุกคนดูดิ คือแบบ งานดีมาก สเกิร์ตสเกิร์ต เดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวที่2เลยทุกคนมันแบบจะได้ต่อเนื่องกันเนาะ เดี๋ยว1 2 3เนี่ยคือแบบ น้องน่ารักมากคน มีความแบบสีแบบ colorful อ้าว โอ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนเห็นไหมว่าแบบมันดีจริงๆเว้ย นี่แล้วก็แบบตอนท้าย MV ตอน teaser ตัวที่2เมื่อกี้มันจะมีเสียงน้องที่ร้องเพลงเนาะ อยากฟังแล้วอะเมื่อไหร่จะถึงวันที่15ทุกคนอยากฟังเพลงน้องแล้วแล้วคือที่ปล่อยมา teaser แบบที่เป็นชื่อเขาเรียกว่านะ playlist ในบั้มอะน้องคือแบบมีส่วนร่วมในการทำเพลงทุกเพลงเลยอะแสนภูมิใจอะทุกคนมันเป็นคือบั้มครั้งเนี้ยตุ๊กตารู้สึกว่ามันเป็นบั้มที่เป็นบั้มของน้องแบมที่น้องแบมทำออกมาให้พวกเราได้รับฟังได้ชมกันแบบ จากน้องแบมเลยจริงๆอะทุกคนน้องเต็มที่มากมากมากอะ ภูมิใจอะ แล้วแบบ ตอนที่ตุ๊กตาดู concept film อะ ที่น้องจะมีแบบน้อง ในคลิปอะมันจะมีบอกว่าเหมือนแบบเหมือนได้เกิดใหม่อะตุ๊กตาก็เลยรู้สึกว่าแบบนั้นจริงๆมันแบบ พอได้เริ่มใหม่ เหมือนแบบการเริ่มใหม่ครั้งเนี้ยมันตั้งแต่เริ่มมา เราก็ต้องรู้สึกได้ว่าแบบมันมีแต่สิ่งดีๆอ่ะเนาะทุกคนเนาะเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เราก็คือแบบ ลาขาดจากนิตยสารแบบแถมเนี่ยว่าจะหยิบออกมาให้ดูแต่ว่า ช่างมันเถอะแบบเราลาขาดจากนิตยสารแถมแผ่นซีดีมาเป็นแบบอัลบั้มที่เป็นกล่องแล้วอ่ะทุกคนตุ๊กตาชอบบั้มที่เป็นกล่องแล้วก็เราเปิดออกมาแล้วมีแบบมี photobook อยู่ข้างในอะไรเงี้ยตุ๊กตาชอบแบบนั้นแล้วซึ่ง ทีม2ไม่เคยทำให้เลยเว้ยมันเป็น นะทุกคนเข้าใจไหมแล้วทีเนี้ยออบิทเขาทำมาแบบดีมากเลยอะบั้มอะเป็นครั้งแรกที่ตุ๊กตา เห็นบั้มปุ๊บคือ บอกปากเลยว่าจะสั่งแน่นอนอะไม่ต้องรอแบบเพื่อไม่ได้แบบรู้สึกว่าตอนซื้อจะต้องซื้อแบบเพราะว่าเป็นหน้าที่เราเพราะว่าเราต้องดันยอดอะมันซื้อเพราะว่าแบบอยากได้อยากมีเก็บไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันมีสิ่งที่อยากพูดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนแต่แบบ เดี๋ยวจะว่าแบบอวยเวอร์ไปแต่มันแบบมันดีจริงๆอะทุกคนทุกคนเข้าใจตุ๊กตาไหม คือเหมือนอัดอั้นอะไม่รู้ว่าจะพูดกับใครอะคือตอนนี้ได้พูดแล้วอะทุกคนคือมันดีแล้วก็ตุ๊กตาแบบประทับใจใน ในการที่ออบิทโปรโมทคำเอ้ยเขาเรียกว่า comeback น้องบอกว่าให้ใช้คำว่า comeback ครั้งนี้ของน้องมากอะ แล้วรูปที่ปล่อยออกมาคือแบบตุ๊กตาชอบงานอาร์ตของเขามากคือมันแบบดีมากจริงๆทุกคนคือตอนนี้รอแบบรอฟังเพลงรอดู MV รอแบบแกะอัลบั้มไม่ไหวแล้วอ่ะก็ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนไว้เรามาเจอกันวันที่เพลงปล่อยนะก็มาดูกันมาหวีด MV ไปด้วยกันนะทุกคนแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนที่แกะบั้มด้วยนะทุกคน มาเป็นเพื่อนตุ๊กตาหวีดมาเป็นเพื่อนตุ๊กตาแบบ มาหวีดเป็นเพื่อนกันนะทุกคน วันนี้ตุ๊กตาก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะทุกคนเนาะไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะถ้าเกิดตุ๊กตาพูดมากไปแบบหรือว่าพูดวกไปวนมาก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรทุกคนแบบอยากคุยอยากเมาส์กันก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนตุ๊กตาอ่านทุกคอมเมนต์นะคะก็ ไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย